สวัสดีครับ อยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้นะครับผมอยู่หลังห้างนะครับพี่น้อง เงาะน้อยนะครับผมได้ไปกลับบ้านนะครับพี่น้อง แล้วก็ยายได้ฝากอันนี้มาให้ยายมอดเพิ่นว่า นี่นะครับ ฝากผ้าซิ่น ว่าพ่อมอด สวัสดีครับ
หยัง
ยายฝากซิ่นมาให้ครับ
ยายบ่
ยายผม
โอ้ มันก็สิได้ใส่ตัวนี่แม่ เอาขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อแล้วชื่อยายหยัง
ครับ ยายดวน ยายแท้ๆผมเนี่ย
เด้
ลาวเฮ็ดเองเลยเด้อ
ยายดวนเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม
สิได้ใส่อยู่ดอกเนี่ย
ครับ งามบ่
มาฝากพ่อ มาดีแท้
ยาย ยายว่า พอดีอยู่กับยายมอดเพิ่นว่า เออ ยายฝากซิ่นไปให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า
มาสิกล้าใส่บ่ล่ะ
เพิ่นเฮ็ดเองเลยเด้อ
ใส่ได้เลยตัวนี้
แม่นครับ เพิ่นเฮ็ดเองเลย
จะสิกล้าใส่
เพิ่นเฮ็ดเองเลย
ใส่ตัวซิ่นผู้เฒ่า ใส่กับเสื้อตัวนั้นพอดีเลยว่ะ
งามเลย
ใส่จังซี่แล้วก็เฮ็ดอันนั้นแหน่จักหน่อยบัดนี้
เฮ็ดทำท่าแบบแกล้งใส่แหน่บ่ใส่แหน่ เออ เฮ็ดจ้อน
แล้วมาเฮ็ดจังซี่ต่อ
ครับ
ระวังหัวตำอันเหล็กเด้อล่ะ เออ นั่น
โอ้ นั่น
บ่ทันได้ขาด
สู้เล่นซื่อๆแล้ว
สู้เล่นซื่อ นี่แหละครับ ของฝากจากยาย เพิ่นว่าบ่มีหยังมาให้ ก็เลยได้นี่แหละ
เสี่ยบี้จะไปหาเน็ตมาเดี๋ยวมันบ่ได้เด้นั่น
อยู่กาฬสินธุ์ว่าไง
ยูทูบเบิ่งเจ้าอัพแต่โดนๆ พุ่น
ฮะ
ได้ไหม
ของอีหยังเจ้า
เอ๊ะ
นั่นน่ะ เอ ข่อยคาอยู่หั่นเห็นบ่ครับ
เพิ่นใส่บ่นั่นเด้
ใส่คือขนาด
เออ ใส่คืองามเด้
บ่ ตำเองเล่นบ่
เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่น
ตำเองกับมือเล่นบ่
เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นเฮ็ดไว้ เพิ่นเฮ็ดใส่ตู้ไว้แต่โดนๆมาเนี่ย แล้วมีเพิ่นจักสิให้ผู้ใด เจ้าของใส่ก็หลาย
อิหยังอ่ะ
เลยว่า เออ หลานเพิ่นมาอยู่กับเหมือนคุณ มาอยู่กับพ่อมอด เลยเห็นพ่อมอดใส่ก็เลยเอามา เออ ก็เลยมาฝากนะ
อยู่บ้านพี่ก็ตำสาดกัน ว่าสิเอาสาดมาให้เราใส่อยู่
สวัสดีครับ
ตำโหก
เสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์เอนเตอร์เทนเมนต์
ครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์เงาะถ่ายคลิปบ่เนี่ย
เฮ็ดหลายคลิปเลยพ่อ
บ่
ครับ
ไปนั่งกินน่ะ ไปนั่งกินลำชีหนึ่ง ข่อยว่าข่อยเห็นรถผ่าน รถเสี่ยนนท์บ่
บ่ ผมมาทางพี่ไหม
เอ้ บ่ได้มาทางสารคามบ่
ฮะ
ว่าบ่แม่นหรอก
กำลังอีฮอน มีอันนั้นติ มีไฟฟ้าติ
เออ เอา
ถามหาน้ำสูนี่ล่ะว่าสิมีบ่ เบิ่งอัพบ่ทันได้อยู่นั่น
โทรไปหา
บ่มี
ถามข่าวจะพาดู
มาคำจังได๋ก็มาไล่เลี่ยกันตัวเล
เอ้ย
ต้องไป
มันไม่เปลืองเท่าไรดอกโทรหาพ่อหาแม่น่ะ
ถามอัน มาหาไปทางไหนแต่เก่าคือแลนหา
ไอ้มาหาประทันมามั้ง
Wi-Fi อยู่แต่เก่าคือสอดก่อนหมู่
ไอ้มาหาประทันมา ไม้แท้คือไม้เอียงบุแล้วว่า ได้เอามาให้
เอา พญโจทักมาอย่างอ้ายฝากร้านหลังเวทีนำเด้อ
ไหมไอ้นั่น เออว่าไหมหยังวะ
เด้ร้านหมูเรามา
เออโอเค
บาโจเสียบโจ
นี่แหละครับของฝากจากยาย
ของฝากจากยาย ยายหยังก่อน
ยายดวน
ยายดวน เออดวน ตะกี้เราคือสิไปไสเราคือสิเป็นฝ่าวๆเนาะ
เป็นยังครับ
เขาเลยตั้งชื่อให้ยายดวน
บอสโจทักหาอั่งเปา
ดวน
โอ้ยายดวนติ
ด่วนว่าฝากอะไรนี่แหละไว้หลังเวที
ยายดวน ล่ำดวนได้นี่ไหม
โอ้บ่ ยายดวน
ฝากร้านนั่นเอง
ขอบคุณหลายๆยายเอ้ย สิได้ใส่ทำมาหากินละอยู่หน้าฮ้านก็ได้เป็นผู้เฒ่าผู้โตไปซะเด้
จะมีไข่ควงบ่
ไปควงบ่ มัน
อันนี้สายไฟมันถึงกันนะมันนี่นิดหน่อยไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไสเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตำกันดิบ่เนี่ย บ่
มันช็อต
เที่ยวกันกัน
ไอ้ดนมันมี Wi-Fi บ่เจ้า
เปิดบุ๊กแล้วก็มาเลย
ฮะ
ฮะ
เจ้าไปนั่งอยู่หันโดนๆนี้ Wi-Fi บ่
โอ้ยอย่าไปไฟเหอะมันยางหาไฟบ่ได้ไฟเลย
เพิ่นนั่นคือว่าเพิ่นถอดปลั๊ก
มีไขควงไหมครับไขควง
พี่เปา พี่เปา
ฮะ อิหยัง บักเงาะมึงเป็นลูกพ่อใหญ่โจแม่นบ่
ทำไงครับ
ต่อ
โอ้ข่อยว่าถอดว่างั้นข่อยเลยใส่ผิดคู่
ไหลหาดกันแล้วกับหัวหน้าโจ
มาไปหาอยู่ที่บ้านนี่ต่อไฟป่านนี้มา
เออ
ฮะ
มันอยู่ไสละเด้อบ้านนี่
หาอีเขาเจ้าต่อไฟคือต่อเหย้าแท้
เดินจะต่ออันใดบัดนี้
มาเขาเจ้าบ่ย่านไฟมัน
ต่อไฟใหม่
เอาพี่น้องครับ
ช็อตจังซี่
จังหวะมันช็อตเราหันมามัน
นี่แหละครับผม
มันตะปากดีพอหมดต้องตัดให้สั้นเนี่ยต้องตัดให้สั้นครึ่ง
ใส่ไม้โอ้บ่เป็นหยังเอามีดก็ได้
มันต่ำกันเลย
นึง
เออมัน
เขาเอื้อนมันหยังดอกมันสปาร์กเอียงนี่แหละ
ไฟดอกไฟ
มันต้องตัดให้สั้นไม่ต้องยาวๆแค่นี้พอนี่
ไอ้พ่วงก็หายากยากดอกมันจักมันอยู่หม้องใดเนี่ยผมเก็บไว้
ค่าซ่อมให้
ได้อันนั้นบ่ล่ะ
ใช่ไหม
มีแนวจำบ่ อันเอียงก็เฮิรนตะกั่วบ่
โอ้ขยันจะมีดว่ะ
แก้วแล้วไปเอาแก้วมาติล่ะ
พี่น้องจะได้กับฝาก
โอ้มันคนละอัน
ร้าน อาหารตามสั่งหลังเวทีด้วยนะครับวันนี้เรามีจำหน่ายเป็นวันแรกนะครับผมเซียวบอสโจนะครับเพิ่น
มาแม่
จ้า
มาขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อาหารตามสั่งสองอย่างนี่คือเป็นสิ่งที่
ขายยังอีก เป็นเพื่อนเนาะ
เป็นเพื่อนบอสโจเป็นเสี่ยวบอสโจสองอย่างนี่เป็นสิ่งที่แบบว่าเขาต้องการ
นี่เดี๋ยวล้างนี่
เป็นทุกมือนะครับผมว่าเป็นอาหารก๋วยเตี๋ยวบ่ แมน
เดี๋ยวพี่นอนไหนไหม
มื้อนี้ก็สิหากินง่ายแล้วบัดนี้ก็สิได้ไปสั่งตัวบัดนี้
บอกว่า20,000ไหม นอนรถ อยู่ไหนอยู่โดมอยู่โดม
เดี๋ยวสิไปไทยให้เบิ่งนะครับร้านค้าหลังเวทีครับผม
ก็อยู่ข้างรถบัสเจ้าอะ
แต่ว่าตอนนี้ขึ้น อินเทอร์เน็ตนี่บ่มีครับผมเน็ตคืออับสายแฮง
สารบ่
แม่น อันนี้เด้ยัง17%อาจารย์ เชื่อมเน็ตบ่
ของฝากของตอนจากผู้เฒ่าทางบ้าน
ของฝากของต้อนผู้เฒ่าทางบ้าน
แม่น
สิ้นไหมแท้เลยตำเอง
ตำเอง
ผู้เฒ่าตำเอง
กับมือ
มาให้ยายหมอด
ให้ยายหมอด
ยายหมอดก็สิได้เปลี่ยนลูกอีกตัวบัดนี้
ยายหมอดก็สิได้
ใส่
เฮ็
เปลี่ยนผ้า
สิน
ดหาไป ไปทำมือแล้วเว้น
แต่ไอ้ยายหมอดสิไปใส่คือสุดยายจืนก็สิบ่คือเด้
มันก็บ่คือ
เจ้าต้องเป็นเสือกกระแลงเด้
แต่ว่าก็สิ ใส่ให้เลาเป็นบางมื้อไป
เออ
แต่ว่าคันยายมอดอีหลีก็ต้องโจงกระเบน
ต้องโจงกระเบน
นี่แล้วเนาะ
แล้วก็เสื้อมากะแลง
เสือกกระบะกระแลง
เป็นยายโคราช
เออ
นั่นคือเอกลักษณ์
แม่น
แต่ว่าจั่งซี้ก็ได้คือกัน
ครับ
ก็เปลี่ยนแหน่จักหน่อยแมวล่า
ก็อาจจะเป็นบางวัน อ่า
เด้ลงเทพนี่เด้
แมวล่า อืม
ลงเทพวันที่30 31นี่เด้เอ้ย 30 1 2 3นี่เด้
ครับ
โอ้ยคือหิวน้ำแรงแท้วะ
กินน้ำแล้วบัด
ไอ้เอาหิวน้ำอีหลีเด้
อยากให้เอากระติกน้ำออกมาอยู่
ไปเบิ่งดู
เบาหลายก็หิวอยู่เด้เฮาก็ได้
บู๊ย
โอ้ยแต่ก็เอาไว้ไหนโพด
โอ้
แนวเก็บ แบบ
บ่เราไปขนไปบ้านแล้วรอบ
บ่
แม่นเคลียร์ใหม่ดินี่คือ
เที่ยไหม
อันนี้คือจัดระเบียบมาอย่างเป็นระเบียบนะนี่ นะทุกคนอันนี้คือจัดมาแบบเป็นระเบียบแบบนี้เดี๋ยวออกงานมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเป็นแนวใหม่อีก
เป็นแนวใหม่อีกแล้ว
ก็สิได้จัดใหม่อีก
อันนี้ผมก็จัดมื้อนี้เห็นบ่ครับนี่เบิ่งทรงแล้ว
จัดมื้อนี้เพราะออกจากบ้านเรียบร้อยเบิ่งสะอาดได้อย่าง เบิ่งดูสะอาดแค่อย่างเบิ่งแต่
ในการเลยวะ
แม่นมีหอดถังหอดหยังถึงมีธรรมดาเด้
น้ำเพิ่นก็ฮ้อมาอีก
น้ำก็ฮอ โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
อันนี้ประสงค์อีหลี
น้ำก็ฮอนี่ล่ะบ่อดโอ้ยถังสิแตกไอ้
คุคุคุ
ถังเอาไว้ ตักน้ำอาบได้อีกต้มน้ำอาบ ได้อีก
เสื้อเบี้ยวะ
น้ำเสียบีแล้วก็ซื้อมาไว้เด้พี่น้อง
นี่แหละเราซื้อมาไว้
ซื้อมาไว้เป็นแพ็คเพราะว่าเราว่ามานั่งกินอยู่นี่
นี่แล้วนะครับพี่น้อง
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
ไปไทยมา
เอาขาดน้ำไตอีหลีได้นี่
มันฮ้อนเนาะ
ซูเปอร์แจกยังคิดไปสุดละ
แจก กินกันเป็นละละการถวายน้ำเป็นน้ำใจดีมีไม่หลดอยากไม่อดกิน
ใช่
ครับพี่น้องการบริจาคทานเขาบ่สามารถเขาบ่จำเป็นต้อง
ไปเหมือนใดเขาก็จะบ่อดตาย
แม
บริจาคกับวัด่กับว่าก็ได้บริจาคน้ำเพื่อนฝูงก็ได้นะครับพี่น้อง
น ครับ
มียัก500 บ่
แม่น
เอาไปยังครับ
เอาบริจาคเพื่อนฝูงเนาะเพื่อนฝูงขาดแคลนช่วงนี้ได้บุญเด้
<laughs>
ได้ไหม
มีบ่ยัก500
เล่าเสีย
มีแล้วเนาะ
เจ้าสิเอาไฟไปใส่พอ
ไฟมันของเฮาล่ะมันขาดเนี่ยมันช็อต
ไฟอันไหน
ไฟอยู่ในเต็นท์
อ๋อเออเดี๋ยวอ๋อมันเป็นน้ำปากกันบ่
อันนี้มันไปถึงกันมันช็อตมันสายฮ้อนวื้อวื้อไฟโดนบ่
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ บ๊ายบายครับ